จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนนอกทำลายสมดุลของแผ่นดินนี้
นี่มันปริศนาอีกแล้วเหรอท่านลุง
อาจเป็นการทดสอบก็ได้
นกเสียงั้นเหรอ เขาไม่ควรตัดต้นไม้ผู้พิทักษ์ ข้าจะสั่งสอนบทเรียนให้เขาเอง
ด้วยไอ้นั่นเลย
ฮะนายยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
ออกไปให้พ้น
น่ารักซะไม่มี เดี๋ยวก่อนนี่มันเกิดอะไรขึ้น
มองในสิ่งที่ข้าเห็นสิ เด็กชายทำให้ผู้พิทักษ์ตื่นขึ้น มันถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธของผืนป่า Akali ยา เฮ้ยเยอะ สมดุลจะต้องถูกคืนกลับมา
หยวนหยวนหน่อยไม่ได้เรื่องไงเขาเป็นแค่เด็กนะ
ช่วยผมด้วย
เร็วสิเร็ว โทษทีนะหนู การไถ่ถอนเหรอ ฝังมันซะ
ไงนะ
เมล็ดพันธุ์ปลูกมันซะเดี๋ยวนี้ เทียเทนเกสทีสำเร็จบ้าเอ้ย ถ้าทำร้ายแผ่นดินนี้มันจะย้อนกลับมาทำร้ายนาย
สินซีที่เซซซี